<laughs> ครับบัดนี้ ไอ้มาฮอดหม่องขายแล้วครับ ฮอดหม่องขายแล้ว ไอ้ตัดยูคาแล้วก็ ขนมา ขนมาขายอยู่ร้านเจ้บาบ้านบ้านไท ตำบลดอนกอยบ่ โอ้ยว่าสิได้ขนเอา <laughs> มีรถขนให้ <laughs> เออ โอ้ดีอยู่ว่าสิได้ขนลงได้เนี่ย เออมีรถคีบ ร้านเจ้บาที่บ้านไท ตันละเก้าร้อยบ่ เออขอขอขออัดคลิปเด้อโซเฟอร์เอ้ย
เฮ้ยเอาเลยครับเอาเลยตามสบายครับ
เออ เอาเอา เอาดีๆเอาดีย่านมันส่วนรถเนาะ แต่ว่า
แม่นครับโอ้ยแม่นรถผมก็คือกันล่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เอ้ยเฮ็ดมาประจำว่าซั่น
ท่านน่าเอาไว้ใกล้กระจกหลายยกขึ้นมันจะเบียดกระจก
เออ อืม เอออันนี้ว่า ไอ้บ่มีประสบการณ์แต่ว่า ไอ้ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เคยเนาะผมบ่บ่ ตัดออกจากกลางเฮือนซื่อๆบ่แม่นมืออาชีพตินี่ อืม ตันละเก้าร้อยเนาะอันบ่ครับ
เก้าร้อย
เออเอา บางหม่องได้ยินว่าเท่าไหร่แปดร้อยกว่าบ่ โฆษณาให้พร้อมร้านเจ เจบา เจบา เอา มันกิ่งออกมาแล้วมันกิ่งขึ้น โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ อืม อืม มีสุแนวไอ้รถอันนี้รถจีบยูคา เออ รถจีบยูคาเอ้ย เฮ็ดอืม อืม โอ้เฮ็ดดี <laughs> ไปแล้วพุ่นบาดนี้ เออ ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยโอ้ โอ้บัดนี้สิเอามือขนบ่บัดนี้
เดี๋ยวหน่อยๆเออนี่ครับ
โอ้ความหมายนี่นี่คืออัน
คือว่ามันจะ
บัดนี้โอ้ผมก็สิได้ฮู้
แย่งเข้าไปจักหน่อย
ได้ฮู้ขั้นตอนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ครับ
ครับเพราะว่า
ที่แรกเพิ่นก็คีบออกคันเบาแรง เหลือจักหน่อย
คันรถเป็นรถอ่าจ้างรถไถรถหยังกะกวดไปเลย
โอ้
แต่ว่าคันมารถใหม่ๆจังซี่กะ
โอ้อ๋อ อ๋อ
ลูกค้ากะ
เออเออ
ผู้ใดก็ฮักรถเจ้าของนะ
เออเออนี่นี่นี่จะได้
แม่นบ่
จะได้แนะนำประชาสัมพันธ์ให้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้
ขอบคุณครับ
รถรถใหม่ก็ขนมาได้เนาะโซเฟอร์เนาะบ่บ่ต้องห่วงกันบ่
ครับผม ครับ
โอ้ มี
ปลอดภัยไปก่อนล่ะเนาะ
ปลอดภัยปลอดภัย โอ้
มันถ้ามันเสียหายมากมันก็เสียเวลานำ
โอ้ผมละคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นอ๋อ คีบคีบออกไอ้ให้มันเบาแรงซะก่อนแล้วมาเอามือขนเอา
ครับ แห้งจักหน่อย
อืม
แห้งเทียกะ
เอาเอา
ตัดมากอะ นอนขวางมันนี่จักหน่อย เพื่อนนี่
บ่ การวางแผนน่ะ
ครับ
เอาขึ้นน่ะมันจะสะดวก
คือว่าการลดคีบของคีบมันจะจกกระบะ
อ๋อ อ๋อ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 
ถ้ามันมีแนวว่างนี่มันจะเข่ารองมันพอดี
อ๋อ โอ้นี่นี่แนะนำเด้อนะเราต้องเอาไม้วางไม้หนุนแบบนี้
ครับแค่คอนเกี่ยวกับว่าแล้ว
เออบัดนี้เวลาคีบมันจะเข้าง่าย
ครับแต่เราจะเอาเบิร์ดแต่ว่าท่านสี่คีบ
เออเอออ๋อ นี่คือขอแนะนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะใส่ปิกอัพมาให้เฮ็ดแบบนั้น นี่คลิปนี้มีประโยชน์นี่ นี่จะลงใน YouTube เด้มีช่องมีช่องเด้
สำหรับรถใหม่ว่ารถ
เออ
รถเก่าก็คือกันนั่นแหละ
เอาเอาหมายความว่าให้ให้รถเขาคีบได้สะดวกนะให้ว่างหนุนจังซั่น โอ้เอาขอบคุณหลายครับเอาจบคลิปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม